สวัสดีครับมื้อนี้สิพามารับกล้าไม้นะครับ ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ อี พี สองนะครับ บ่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบของสถานีกันเลยนะครับ ครับ เอารถกระบะมาเอานะครับ รถกระบะคันนั้นครับ แคริบอยนะครับ เตรียมพร้อมเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ พันธุ์ไม้มีหลายมากเลยนะครับ ข้างบนก็สิเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ พื้นที่อ่างเก็บน้ำของชลกานะครับ นี่สิเป็นคลองส่งน้ำ พื้นที่โดยรอบร่มรื่นมากเลยนะครับ มีป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่มี ต้นไม้หลายๆต้นต้นนะครับ นี่สิพามาเบิ่ง ที่เพาะชำนะครับ ว่ามีต้นอย่างนี้นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีพืชพันธุ์หลายๆชนิดนะครับ แคนาก็มีนะครับ ขอไปอยู่นะครับ แคนา นี่ครับ ต้นแคนา น่าสิหลายหมื่นต้นนะครับ ต้นไม้อยู่นี่ อันนี้แจกจ่ายไปส่วนส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นพื้นที่แปลงที่ โล่งๆนี่ครับ น่าจะแจกจ่ายกับส่วนทางราชการไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ ประชาชนทั่วไปเข้าขอรับนะครับ แต่ว่าต้องจองคิวก่อนนะครับ ถึงสิรับได้นะครับ จองคิวเขารับได้นะครับ นี่สิเป็นต้น ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก ครับ แปลงต้นขี้เหล็ก นี่ครับ เยอะมากๆเลยครับ สำหรับคนคนบ้าปลูกนะครับ นี่เขาทางเลยนะครับ อันนี้นะสิเป็นต้น อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ต้นอะไรไม่รู้ <laughs> ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ พี่มีทั้งหมดจากแปลงครับเนี่ย แปลงเพาะตรงเนี้ยครับ แปลงเพาะตรงมีมีทั้งหมดกี่แปลงอะ เนาะ สี่แปลง อ๋อ ครับ อันนี้จ่ายถึงเดือนใดครับนี่ เดือน เดือนนี้บ่ เดือนมิถุนายนนี่บ่ ครับ นี่ คนงานในสถานีเพาะชำนะครับกำลัง เอ่อ หดต้นไม้อยู่นะครับ ที่สิแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับ มาเบิ่งแปลงพะยูงนะครับ นี่ครับต้นพะยูงมีต้นใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ น่าสิหลายหมื่นต้นนะครับ ต้นพะยูง พะยูงเยอะมากๆครับ อันนี้เพิ่งเพาะไม้บ่ครับ อันนี้แปลงเพิ่งเพาะไม้บ่ อ๋อ ต้นสะเดาก็มี เป็นสะเดาบ้านนี่บ่ครับ ต้นสะเดา ต้นแคนา นี่ครับ กำลังหดน้ำนะครับ สปริงเกอร์เปิดบ่ได้แต่น่ะ อันสิติดสปริงเกอร์ด้านบนไว้นะครับ เพื่อ เปิดรดน้ำนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ ต้นไม้หลายนะครับ นี่สิเป็น น้ำแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่ทางสถานีเพาะชำนะครับ ดึง ดึงขึ้นมาเพื่อ รดน้ำนะครับ แหล่งน้ำจากภูเขาเลยนะครับ มีซ้ำ ปั๊มหอยโข่งดึงขึ้นนะครับ อันนี้ลง ทะเบียนไว้แล้วนะครับ รอรับต้นกล้าช่วงบ่ายนะครับ พอดีช่วงพักเที่ยงพนักงาน เขาพักกินข้าวนะครับ รอช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวสิคน ต้นกล้าขึ้นรถนะครับ นี่ต้น มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆครับ ต้นสะเดาใหญ่ครับ อันนี้เริ่มจ่ายแล้วนะ นี่ต้นขี้เหล็กวะครับ ลากทะลุถุงเลย <laughs> นี่สิเป็นคล้ายๆฝายกั้นน้ำนะครับ เพื่อสิดึงน้ำไปใส่ในส่วนต่างๆของสถานีเพาะชำนะครับ เนี่ยมีปลานำนะครับ นี่ครับ เห็นตัวปลาเลยครับ น้ำใสมากครับ น่าสิเป็นเนี่ยครับแลนอยู่ครับ น่าสิเป็นปลาปลาขาวครับโหหลายเลยครับ นี่ครับฝั่งหนึ่งครับ น้ำใสเลยนะครับ นี่ครับ เป็นกองทรงน้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับ มีแหล่งน้ำที่พร้อมนะครับ ปลูกหยังก็งามนะครับ น่าสิปล่อยลงมาจากอ่างเก็บน้ำข้างบนครับ อ่างเก็บน้ำข้างบน เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำข้างบนนะครับ กำลังพาขึ้นไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำนะครับ พื้นที่ชันมากเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำสถานีเพาะชำกล้าไม้นะครับ ช่อระกา นี่ครับ แหล่งน้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับโซนนี้ เป็นแหล่งเก็บน้ำตามธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ